สวัสดีค่ะ Help Desk 7557 รัตนารับสายยินดีให้บริการค่ะ แจ้งใบแจ้งหนี้เดือน 8 นะคะ ค่ะ ออกเรียบร้อยค่ะ ดูยอดหนี้ในระบบ iBank ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันรัตนารุ่งภูรินนท์นะคะ ตำแหน่งนักบริหารงานทั่วไประดับ 7 ค่ะ ปฏิบัติงานแคทมา 24 ปีค่ะ ปัจจุบันปฏิบัติงานอยู่ฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อสนับสนุนธุรกิจค่ะ งานอดิเรกชอบอ่านหนังสือนะคะ แล้วก็ปฏิบัติธรรมค่ะ คิดดีพูดดีทำดี ส่วนคติประจำใจนะคะ ตอบรับทุกสายจริงใจให้บริการค่ะ
ถ้าคุณจือได้รับคัดเลือกเข้าร่วมโครงการนะคะ คุณจือจะทำอย่างไรเพื่อเป็นการสร้างคุณค่าให้กับองค์กรของเราเพิ่มขึ้นคะ
ก็ตั้งใจจะช่วยเหลือนะคะ user ต่างๆทั่วประเทศเนี่ยลดและแก้ไขปัญหาในการจัดพิมพ์ใบแจ้งหนี้นะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็จะใช้ Service Mind เนี่ยเพื่อช่วยเป็นประโยชน์กับองค์กร
อ๋อค่ะ
CAT ของเรา
ค่ะ
และสิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งก็คือขอขอบคุณนะคะผู้บริหารทุกท่านนะคะที่ตั้งโครงการกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อช่วยกระตุ้น
อ๋อ อ๋อค่ะ อ๋อ
Service Mind พวกเราทุกคนที่มีอยู่แล้วให้ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะขอขอบคุณมากๆจริงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ยิ้มแย้มแจ่มใส
เต็มใจช่วยเหลือ ไม่เบื่อคำถาม
ฟังความครบถ้วน
รีบด่วนบริการ อ่อนหวานน่ารัก
ไม่สักแต่ทำ
น้ำคำไพเราะ
เหมาะสมสถานที่
ใช่เลย